ก็กราบสวัสดีคุณครูและเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ผมก็จะมาพรีเซนต์พลังงานสะอาด ซึ่งยกตัวอย่างเป็นลม ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะฮะก็ว่าทำไมผมเนี่ยต้องอัดคลิปตัวเอง เป็นเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยคือผมเนี่ยเอ่อมีปัญหาเรื่องการกลับบ้านอะไรอย่างนี้ช่วงนี้คือพ่อมารับไม่ได้ผมก็เลยกลับรถเมล์ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นฟังคลิปไปก่อนก่อนที่เราจะเข้าเทคโนโลยีพลังงานลมเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องรู้จักเทคโนโลยีพลังงานสะอาดก่อน ซึ่งพลังงานสะอาดเนี่ยนั่นก็คือหนึ่งในพลังงานที่ช่วยลดทำให้สิ่งแวดล้อมของเรานั้นไม่พังนั่นเอง ซึ่งถามว่าไม่พังยังไงนะ ไม่ต้องถามกูถามเอง ก็อย่างแรกและหลักๆที่มันลดได้เนี่ยนั่นก็คือเรือนกระจกนะ ซึ่งรู้ไหมว่าเรือนกระจกเนี่ยมันทำให้โลกเราร้อนขึ้นขนาดไหน โดยเฉพาะประเทศไทยเราเนี่ยมันร้อนขึ้น มากๆเลย ซึ่งเจ้าเทคโนโลยีพลังสะอาดหรือพลังงานสีเขียวเนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์ในเรื่องนี้เลยนะ หนังสือมันเขียนไว้ไงซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยการรีไซเคิลและการใช้งานตัวของเทคโนโลยีพลังงานสีเขียวเนี่ยค่อนข้างจะแพร่หลายถ้าให้ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น อะไรวะอย่างเช่นรถไฟฟ้านั่นเองนะซึ่งรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนนะที่เมื่อก่อนเนี่ยรถเราเนี่ยก็จะใช้น้ำมันใช่ไหมแต่ตอนนี้นะรถไฟฟ้าเนี่ยก็ได้มี ไม่ใช่รถไฟไฟฟ้านะรถไฟฟ้าเนี่ยก็ได้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้โลกเราเนี่ยสะอาดขึ้นโดยที่เราเนี่ยไม่ได้หันไปใช้น้ำมันปิโตรเลียมแล้วในการขับรถนั่นเอง ข้อดีของพลังงานสีเขียวเลยเนี่ยคือหนึ่งคือมันเนี่ยประหยัดพลังงานและอย่างที่สองเนี่ยก็คือลดภาวะโลกร้อนนั่นเองและใช่มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียซึ่งข้อเสียพลังงานสีเขียวนะเลยหนึ่งคือมันใช้ค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะ มากๆและอย่างที่สองเนี่ยเลยคือหนึ่งเอ้ยก็คือการดำเนินการหรือการสร้างมันเนี่ยค่อนข้างแพงถ้ายกตัวอย่างก็อย่างเช่นพลังงานโซลาร์เซลล์เนี่ย มันใช้ค่าใช้จ่ายแพงมากเลยนะและในท้องตลาดเนี่ยต้นทุนสินค้านะฮะมันก็แพงเอาเรื่องเลยมา เรามาเข้าพลังงานลมกันดีกว่า ใช่พลังงานลมเนี่ยจากการเท้าความง่ายๆนะก็คือเอาลมมันทำให้เป็นพลังงานนั่นแหละแต่พลังงานลมเนี่ยมันก็มีความไม่แน่นอนของมันนะเป็นเพราะว่าอะไรเราไปดูกันเลยซึ่งอย่างแรกเลยนะลมเนี่ยมันมีทุกวันไหมบางวันก็ไม่มีบางวันมันก็มีแต่ หรือบางทีมันก็มาอย่างกับพายุเข้าซึ่งนั่นก็เลยทำให้พลังงานลมเนี่ยค่อนข้างจะไม่แน่นอนในการส่งกระแสไฟฟ้านะก็อย่างเช่นว่าวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะ luxury ของลมเลยเนี่ยลมเนี่ยก็จะมาแบบชี้ผายเลยทีนี้ไฟฟ้าเนี่ยที่ส่งมาเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเลยนะแต่ถ้าเกิดวันไหนเนี่ยมันค่อนข้างจะ dead air หรือลมตายเนี่ยไฟฟ้าที่ผลิตออกมาเนี่ยมันก็ค่อนข้าง นิดนึง ซึ่งไอ้เจ้าพลังงานลมเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะ นี่คือข้อดีของมันที่นึกได้ ซึ่งกังหันลมเนี่ยมันมีการดำเนินการที่เร็วมากเลยเอาง่ายๆก็คือมันติดตั้งค่อนข้างเร็วนั่นแหละ และเป็นหนึ่งในพลังงานที่ประเทศไทยเราเชื่อมั่นมาก เพราะว่ากังหันแม่งเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลย ซึ่งข้อเสียของพลังงานลมเลยเนี่ยก็คือมันมีผลต่อทัศนียภาพนั่นเอง ซึ่งข้อนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เท่าไหร่นะ แต่ข้อต่อไปเนี่ยก็จี๊ดเอาเรื่องเลย ซึ่งใครเนี่ยที่มีบ้านอยู่ใกล้กังหันลมเนี่ยเราน่าจะรู้กันดีว่าเสียงมันเนี่ยค่อนข้างเฮฟวี่เลย รวมถึงนอกจากเสียงมันจะดังแล้วเนี่ยมันยังรบกวนคลื่นวิทยุ ข้อนี้แหละที่งง คือทำไมมันถึงรบกวนคลื่นวิทยุ แต่ว่า แต่ว่าผมก็ไปค้นมาแล้ว ซึ่งใช่กังหันเนี่ยมันสร้างมาจากโลหะ ซึ่งเจ้าโลหะเนี่ยเมื่อทำการหมุนเนี่ยมันจะเกิดเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเจ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันจะรบกวนสัญญาณโทรศัพท์ในระยะ หนึ่งถึงสอง กิโลเลยนี่นะ ก็สำหรับการพรีเซนต์ในวันนี้เนี่ยก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอโทษและขออภัยที่ไม่อยู่ด้วยนะครับ เป็นเพราะว่ามีปัญหาทางด้านการขับรถจริงๆ งั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ข้อดีของพลังงานสีเขียวเนี่ยเลยหนึ่งคือตัวมันเนี่ยสามารถที่จะลด ลดอะไรอ่ะ และในท้องตลาดเนี่ยต้นทุนสิน ต้นทุน